หลวงพ่อฤาษีลิงดำทำนายไว้ว่าสงครามใหญ่จะเกิดหลังจากฝรั่งเศสถูกก่อการร้ายอย่างหนัก สงครามใหญ่นี้จะเริ่มต้นที่นิวเคลียร์ลูกแรกถูกยิงไปยังตะวันออกกลาง จนตะวันออกกลางกลายเป็นทะเลเพลิง พิษกัมมันตภาพรังสีและโรคระบาดแผ่กระจายไปทั่วโลก ราคาทองจะลงช่วงนี้จากนั้นราคาทองจะขึ้น2 เท่า ราคาที่ดินจะขึ้น10 เท่า เกิดภาวะฝนเหลืองทำให้น้ำอาหารขาดแคลน จนคนตายเป็นจำนวนมาก คนไทยจะรวยในช่วงสงครามแต่ก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้ประเทศอื่น จะมีคนจำนวนมากไปหลบภัยในวัดท่าสุง กรุงเทพได้รับผลกระทบไม่เท่าภาคอื่น แต่อาชญากรรมจะสูงขึ้น สงครามยาวนาน2 ปีตายฝ่ายละครึ่งโลก จึงจบศาสนาพุทธจะกลับมารุ่งเรือง ประเทศชาติบ้านเมืองของเราจะไม่ตกเป็นทาสของใครอาตมาขอถวายชีวิต เป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 เป็นต้นไปประเทศไทย จะเริ่มดีขึ้น เรื่อยๆความเยือกเย็น จะเริ่มปรากฏความมั่งคั่งสมบูรณ์จะมีขึ้นแก่ประเทศชาติ และประชาชนแต่จะยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เราจะมองเห็นได้ชัดๆก็ต้องปีพุทธศักราช 2524 เปรียบเหมือนอรุณได้ขึ้นดีแล้ว และเริ่มฉายแสงให้เห็นความมืดหมดไป